สวัสดีสบายดีพี่น้อง <laughs> หมากทุเรียน
สี่กิโล
สี่โล หกร้อยเมื่อวานกินไปแล้วหน่วยหนึ่ง
หกร้อย หน่วยเก้า
เมื่อนี้หน่วยหนึ่ง กินลงไป มาเบิ่งวิธีกัน ปอก ปอกหรือพาพาบ่เพิ่นพาได้เนาะอันบ่
ที่ได้กินบ่นี่
โอ้ย ตากล้องก็ได้ อดเอาได้ไหมล่ะ
เบิ่งดูหาหม่องแกะก็บ่ได้เขาต้องตัดหัวมันก่อน
บอกให้ตัดหัว
เอาแม่นบ่ ตัดหัวสิบ่
เป็นบ่นี่ ไม่ใช่ ตัดตรงนี้มันก่อนจุกมันน่ะ
อัน อันนี้บ่
เออ
อ๋อ เฮ้ย เนาะ ภาษาบักทุเรียนซื่อบ่ยากขึ้นสาร
เราก็สิเห็นเหลี่ยมมันบาดเนี่ย
ลูกสีหรอกพี่น้อง
อันนั้นไว้จับ ว่าเออถึกเนื้อมันแล้วมันปากตรงไหนแท้ นั่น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 เป็นแสกกันสิเขาให้พา
เอาตากล้อง ถูกแม่นบ่
อืม
เดี๋ยว
แล้วก็ตัดหัว เนี่ยมันจะเป็นร่องเห็นไหมเนี่ยเออมันจะกรีดง่ายอยู่
อืม
เขาบอก
ตัดหัวพี่น้อง อ๋อช่วยกันตากล้อง อ่ะเอาไปแหนกันปะนี่
นั่นแหละวะ
รุ่นรุ่นรุ่น
ผู้นึงกระถากินอยู่
ว้าโอ้ย ใจเย็นเย็น
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไปทำดีๆนะ
ทำดีๆ
ใจเย็นพี่น้องใจเย็น
ดูดูรอย ดูรอยหนูสองตัวที่แคะ เออนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
เขาพาเลยก็ได้ สิพากินยังสิหอมโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะนี่คือว่า
เฮ้ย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 
สิสิตกกระตกฝนน่ะ แม่นถึกแล้วเนี่ยพูดนี่เด้
พ่อผ่าไปเลยก็ได้แล้วค่อยมานะ เออ มีดถือมือเด้อ
อ๋อ
เอาให้มันออกก่อนที่มันจะได้ผ่าง่ายให้มันออกอันนึงก่อน
เออเนาะแม่นบ่
เออ เอา โอ้ฉันดูบางสิกูบอกออกไปซื้อยังไม่เอิญกินสักกะดีรอกินดูดิ
บ่นทั้งวัน
ก็บอกแม่
มันไม่ยอมหอม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
พ่อต้องผ่า
บ่
ที่จริงเขาก็ผ่าไปเลยไงเธอไม่ผ่า
เออเนี่ยแบบนี้
อืม
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมีดกระไดพวกนี้กันอ่ะ
ห่วย
สีให้ดอกนะ
เออนั่นแหละ
อยู่ซื่อๆก็ยัง
เอาเอาเอา
เฮ้ย
บ่ถือล่องมันมันก็สิผ่าในมันไปเลยอะ
เฮ้ย มันไม่ใช่นะน่ะ
แมนยังมีอีกล่องนึงเลย
ปึ๊บ
ถึกเหงื่อซะเนาะ
โอ้ยเละแบบนี้เนาะพานะอยู่ลงไป แล้วต้องเฮ็ดแบบว่าผ่าถากถากน้ำออก ก็เอาออกมาอุ้ยอย่างงัดอย่างนั้นมีดจะหัก
นี่เดี๋ยวพ่อฉีกก่อน
เอาอันนั้นออกดิเนี่ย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 
เออไว้ลอง
อ๋อ
เฮ้ยโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะ เฮ้ยพ่อแม่มาแล้ว
จะทำอะไร
มาคุณจะถ่ายกับสิ
อ่า เฮ้ย
ไม่ถ่ายเอาสิ
ในที่สุดอ้าว
อะไรเรื่อยๆทำดีๆทำดีๆไม่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เอา
หมากมี่ตัวนี้ไหม
ก็บ่มีนาย
พูดได้ว่าทุเรียน นายไปใส่ น้องเอิญ หยอกหยอก <laughs> ตากล้องก็รุ่นโอ้ย ใจเย็นตากล้องใจเย็นใจเย็น ตากล้องใจเย็นใจเย็น เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูอยากบอกอันนั้น
ตากล้องใจเย็นตากล้องใจเย็น
เออให้พ่อนะ
มันมีวิธีการเฮ็ดอยู่ดอกนะ
อ้าว เอามีดเล็กเอามีดเล็กๆอ่ะเออมา
เห็นปะ เดี๋ยวโคกมาไป มัดนี่
เอาอะไร
ซับแล้วก็ตำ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 
เอาผ่าออกแล้วเร็ว
ผ่าให้หมดก่อน
เดี๋ยวจี ตากล้องนี่ก็ ใส่ห้อนสิปอกแบบให้งามๆเอาท้ายคลิปบนนี่โอ้อ่าโอเค
โอ้ยเนื้อมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่หันละ
ปัดดีๆนะคะ
อันนี้ได้แม่เด้อ เออนั่นล่ะ ขัน
โอ้ยกินจนผ้าเป็นละละ
ขันบ่เฮ็ดกัน
ใกล้แล้วนะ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 
สุกหมดพี่น้อง
ก็ผ่าครึ่งอันนี้นะ
นี่บ่
ไม่ใช่ โอ้ย
อึ๊บ
เอามันก็มีอันแข็งอันดิบวะ
ผ่าตรงนี้
เออแต่ต้องปาดไส้มันก่อนมันจะได้ผ่า
อย่าบอกเด้อ
มันจะฮอดแล้วนะน่ะ
อย่าบอกเด้อว่าทุเรียนดิบ
เออว่ะ เออถ้ามันดิบเราจะทำไงเดี๋ยวต้องแกะดูก่อน
โอ้ยบ่ดิบ
ว้ายพ่อทำไมปาดเนื้อเละแบบ
พี่
อุ้ย
นั้นไม่ไปตามร่องเลย
นี่อะไรเนี่ยมันก็คนละภู
แล้วก็นี่กับเฉือนเนื้อออกไปนั่ง
นี่กับผู้หนึ่งอันนี้กับผู้หนึ่ง
เออก็ยาเถอะเร็ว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 
ตากล้องเนี่ยบ่หูจัก
เนื้อกับปาดไปสิเป็น
อยากกินแล้วเนาะเร็วๆ
เอา บ่ เอาจานมาดินะ
เนี่ยดูเด็
อุ้ยอย่าทำ
ไม่ใช่พ่อปาดออกมาจากตรงนู้น
มันคนละผู้เด้อนี่อันนี้ผู้หนึ่ง
ก็รู้แล้วภูนี้ก็เฉียงไปทางนู้น
อันนี้ผู้หนึ่ง
ปาดอันข้างหลังดิ
ตัวเองอะปาดเข้าเนื้อมาครึ่งหนึ่งแล้วอยู่ตรงเนี้ย
เอาจานมาใส่เอาจานมาใส่
ยังไม่ทันพายเลยเอาจานมาใส่ เนี่ยเขาบอกว่าให้ผ่าตามร่องง่ายๆจะตาย
อาจารย์มาใส่พี่น้อง
เสียว มีแต่ละคนนะ
นี่อย่ามาไก่ไร
แห้งผ้าแห้งยับนี่จี
เอออย่ามาไก่อย่ามาไก่
วิธีการผ่าทุเรียนไม่ยากพี่น้อง มันจะมีเงินซื้อ
เอาพ่อทำดีๆนั่นมันภูใหญ่ๆนั่นน่ะ นี่ก็เนื้อติดออกมาตามอันนี้หมดแล้วนะ
อึ๊บเอินเอิน อาจารย์มาใส่ดู
โอ้ยผ่าออกซะกันเถอะ เอา
นี่ถูกด้วย
อืม ว้าว ว้าว ว้าว
ป้าแต่มันเปลือกหนาสู โอ
ว้าว้
ยเบิ่งแน่ล่ะ
เดี๋ยวพี่น้อง
กรอบป้าดเปลือกหนามาก
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้
โอ้ย
<laughs> ตากล้อง
หลุดบ่อยากเลยล่ะ
ตากล้องผมดูไว้
อ๋ออย่าทำแบบนั้นแงะออกเลย
มันนี่จะแงะ
เอาแงะอ่าแงะแงะแงะออกอ่าอ่า ปอกให้เราเอาแงะเอา
เพิ่นว่าจานมาง่าย จานตัวสุด
เร็ว
โอ้ยแข็งว่ะ มันต้องปาดตรงนี้มันมันออกไม่ออกมันเละ
อึ๊บ
นี่แม่ เราต้อง
ว่านบักมี่พี่น้องเอ้ย
เราต้องเฉือนอันนี้มันออกเออมันปาดไม่ออก ไว้หกร้อยบ่แม่นสิได้หน่อยกว่ามื้อนั้นบ่สู วันนั้นได้
ลองแกะออกมาก่อนเนาะคุณแม่ ไว้
ใจเย็นตากล้อง
เบิ่งแน่เหลือแต่เปลือก
ถ่ายกับเบื้องเนี่ย ตากล้องกับถ่ายกับเบื้องเนี่ย
มึงในเจ้าของก็เอาผ้าไปจับจนว่า
ข้าตาบอก เออ อ๋อ
โอ้ยมึงแน่ละเอิญ
มันมีในเลย
บ่มีหอดเนื้อหายไปละอันนึงอะ
อืม
โอ้ตายละ
มาเป็นยังเดี๋ยวไหม เอาพูดเนี่ย พี่น้อง นี่พูดเนี่ยคือสิบ่มีบางทรง
เอา นี่เด้ นี่นี่เอานี่ก่อน
หาแต่เปลือกพี่น้องเลย
โอ้ นึกว่าตัวเองซื้อได้มาลูกเบลอเลยแกะออกมาแล้วมีแต่เปลือก เปลือกหนาอีหลีว่ะ ไม่เคยเห็นทุเรียนเปลือกหนาเลยขนาดนี้เลยเนี่ย
โอ้ย ได้สองผู้เท่านั้นน่ะ เบื้องส่ง
นั่นเด้อันหนึ่งเนี่ย โอ้ยนั่นก็เละเลย
อ่ะอ่ะพี่น้อง
แหล่แหละมันก็จิ้มนั่นจิ้มนี่
เอามันก็สิเป็นอย่างพอมันมีเนื้อ
มันเละเลยเนาะ
ท่ายังเนี่ย
<laughs>
ฮะก็นั่งท่าแต่หัวเขา
ได้สองผู้
<laughs> แก่แล้วพี่น้อง หมักทุเรียนพูละหกร้อย หน่วยละหกร้อย <laughs> อีเบิ่งเนี่ย
อี เสียดายเงินเด้มือน่ะกูซื้อหกร้อยยังได้กินดีกว่านี่
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ซ้ำนี่เบิ่น
ไปซื้อร่มเกล้าดีกว่าเขารับประกันเนื้อ
โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
ไปซื้อที่เขาแกะให้ดีกว่า หกร้อยได้กินดีกว่านี้อีก
เขาเอาเงินแกะด้วยนะ นั่นนะพ่อกินให้นะ มันรู้หรอก
น่าสงสารว่ะ เอาอะไรซื้อเอามา
ตากล้องก็โอ้ยปอกทุเรียนก็ได้มุนเบิด มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ย
กินก็กินยากไปซื้อเอาแม่มโลดบัดนะ
บ่ซื้อแพงมานี่กินหอดน้ำเป็นลมยังนี่ เห็นไหม ใส่มันหอดน้ำไปยัง
เออก็เว้าให้มันกวนอารมณ์ขึ้นคนยังได้ทุเรียนหน่อยๆนึงแห้งเว้าอยู่นั่นล่ะ
เสียงเสียงตากล้องพี่น้อง
ไม่
สังเกตเบิ่ง
ปากไม่
บ่ได้อารมณ์เพิ่น หน่วยละหกร้อยมุนอุ้ยปุ้ย
หกร้อย
อี มึงเนี่ยพี่น้อง
หกร้อยได้ในสู
ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
มิตรผู้รีบอ่ะ
ซึ่งทิ้งย้อนใจดีเลยกว่า
ไม่คนนั้นน่ะเขายังรับประกันเนื้อที่เราไปซื้อที่ร่มเกล้าน่ะถ้าเอาไปไม่ดีเขาเอาให้ลูกใหม่เลย
ตกลงได้บ่ล่ะนี่ บ่เออโอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ ได้หลายเพราะความหมุนอุ้ยปุ้ย หมุนอุ้ยปุ้ย
เบิ่งแหน่สูผู้หนึ่งกับเบิ่งแน่ล่ะ
ฮะ บ่
เบิ่งแหน่
เป็นแต่อยากให้
โอ้ยนางเบิ่งละอยากให้เอาเด้บาทนี่หกร้อยกูบ่ซื้ออีกแล้ว มีให้กูเลือกเยอะเนี่ยน้องคนดียูเคหาท่อมเนี่ยก็
นี่แหละ พี่น้อง ถ้าบ่มั่นใจเรื่องหมากทุเรียน
ทอมก็เคยเราก็เคยซื้อนี่
ไปซื้ออยู่ร้านเด้อครับเด้อ
นั่นแหละเขามาแล้ว ตะกี้ไปดูแล้ว
เดี๋ยวมันสิ
โลเท่าไหร่
<laughs> เดี๋ยวมันสิพ่อคือคือข่อย
โลเท่าไหร่
หกร้อยนะครับได้ทุเรียนนะครับ ทุเรียนดิบพี่น้องพี่น้องเปลือกมันหนา
บ่ดิบดอกแกอยู่แต่ว่ามื้อแรกก็กินบ่ได้
เปลือกเปลือก เปลือกมันหนาหมอนทองเนี่ย หนาแต่เปลือก เบิ่งเนี่ย พูดนะ
ร่มเสีย
เอาถุงมาดิ
ไม่ไม่นะ
ยำแม่นทอดเปลือกไปยังเข้าตากล้องขอบคุณครับพ่อคลิปหน้าสวัสดีครับ
ฮะ จะ เอาไปทิ้ง